มี อืม
อืม
มันมาแล้วค่ะ มันบอมเช็คแล้ว
Marked a location. Marked a location.
มันวิ่งมาแล้วค่ะ มันจะตัวเปล่าเลย ต้นระวัง หมด ก็หกตก
MK ม่วง
หยงก็อยากได้นะ แต่หยงก็ถือบอมอยู่ด้วย หยงเอาแล้วกัน หยงทิ้งลูกบอมแล้วกัน เฮ้ย คุณเติ้ล
อย่างพลาดเลย เดี๋ยว ก็สี่ทั้งนั้นเลยใจเย็น
โอเคค่ะ
ไม่น่าเอาบอกไปยิง <laughs> ปืนยิง
คุณเติ้ลถอยมาได้ไหม
พี่ ใช่นะนี่อยู่หลังต้นไม้นี่ตัวนึง
Marked a location.
เดี๋ยวเดินมาซ้ำ โดดลงมา ไม่น่าจะทัน เล่นเล่นเล่นไปก่อนเลย
มันไม่ตุยอ่ะ
แต่ตีไม่เป็นไร
โอ้คุณเติ้ล
เดี๋ยวก็
มันจูเพื่อนเหรอ
น่าจะใช่ ยิงขาได้ไหม ขาตัวขึ้นมา
คุณเติ้ลกระสุนยังไม่พอ
คงไปเก็บได้อยู่ต้นไม้ ศพเต็มเลยในศพ
มันถอยไม่ได้หรอก ถ้ามันถอยหยงจะยิง
มันจะนอนจริงระวัง
แกล้งสโมกใส่คุณเติ้ลซะหน่อย
ลบลบ ตาย อย่าว่าอย่า เดี๋ยวว่าสุด
กระสุนเหลือน้อยแล้วคุณเติ้ลเหลือ40 นัด รอให้มันมาใกล้กว่านี้ดีกว่า
นิ่งไว้ก่อนนะ
โอเค
แต่มันก็น่าจะลงท่อไปนะ หนีแล้ว
อืม
ต้องไปเก็บของเฉยอะไรของมึงเนี่ย
โอ้
สีของก็น่าจะสวยดูทรง
โอ้โห หมวกครับหมวกกับกระเป๋าค่ะ
โอเค
ทางออกอยู่นู่น ออกได้อยู่ มันเกาะสี่หมดเลยยังไม่อยากไปเก็บอ่ะ เออ
ไม่น่าจะมีแล้วไปแล้วล่ะ
โอเค
เพื่อนมันโดนะ
ใช่ มันเก็บของเพื่อนหมดแล้วล่ะไอ้ตัวนั้นอ่ะ ถ้าจะได้ก็ด็อกแท็กแค่นั้นแหละ เป่าลงเต็มละ
ปืนจริงมันตายนะเมื่อกี้พลาด เอาบอมใส่ยิงหมด
ใช่
Marked a location.
No.
มันยังปามันยังยิงตรงสโมกอยู่
ยิงแรงมากเลย ยิงพร้อมกันแต่ล่วงเฉยอะไรไม่ได้ ปืนแรงจัดเลย
มันใช้อะไรคะอยู่ไม่ได้สังเกตปืนมัน อืม มันไม่ล้มหรอกคุณเติ้ลโดนหลายเม็ดอยู่นะ
ถึก ถึกเกิน
มันโดนหลายเม็ดอยู่นะมันไม่ล้มหรอ
ใช่
อ้าวมันบอมมาตัวเอง
สวย
ลงละมันลงหอละ ตัวบ้านแตก มันตุยหรือยังคะ มันยิงแรงเกิน ขอบคุณค่ะ กล่องแดงค่ะกล่องแดง ยายังหมดพอดีเลย
หนึ่งคน
น่าจะ
วิ่งมาได้ปะมันมายัง
มัน
ไอ้ขึ้นตึกจะเล่นตึกไอ้ มันวิ่งมายัง
มันวิ่งมาแล้ว ซ้ำให้ค่ะ
Marked a location.
มันอยู่ตรงตู้คอนเทนเนอร์สีน้ำเงิน มันเจ็บ หลังห้องน้ำ หลังห้องน้ำเดี๋ยวยงเจ้าบอมใส่หลังห้องน้ำนะคุณเติ้ล มันวิ่งออกวิ่งออก
Okay.
Marked a location.
มันล็อก ล็อก
Marked a location.
เออเออบอมใส่เจ้าของแล้ว มันวิ่งออกมา
Marked a location.
วิ่งออก มันวิ่งออกขวาไปตัวหนึ่งค่ะ วิ่งออกขวาไปนู่น ทางนู่น แถวนู่น
Watch out!
โดนโดของมาแล้วแป๊บเดี๋ยวพี่เก็บของไอ้นี่ก่อน
เอ้ย มีตัวหลังมา
โดของมาแล้ว ไอ้มันอ่ะมันเอาของไปหมดเลย จะได้ ยิงมันไม่ร่วง มันมีที่ใหม่มา
มันยิงใครอ่ะ
มีที่ มันมีตี้ไก่มาตัวนึงแก
โอ๊ยคุณเติ้ลของฟ้า กล่องสีฟ้า กล่องสีฟ้า ทุเรศเกิน
OK。
คนหายไปไหนหมดหน้าคนเนี่ย เห็นตี้เดียวเอง หรือว่าทองมันเข้าหรือยังเอ่ย ยังเปิดกล่องนี้บ้าง
ไหวเพื่อนรออยู่
คะ เฮ้ย มีคน อ้าวหยงนึกว่าคุณเติ้ลยิงเล่น ตัวเดียว ไอตัวนั้นแน่เลย มันอยู่ตรงเนินนั่นแหละ ตัวเดียวค่ะหยง ตอนหยงลอยตัวขึ้นหยงเห็นตัวเดียว มีอีกตี้ มีอีกตัวค่ะ โอ้